สวัสดีครับ นายดกครับ ในคลิปนี้เราจะมาถ่ายทางรถไฟยกระดับที่มวกเหล็กกัน ซึ่งทางรถไฟยกระดับเส้นนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ รถไฟทางคู่ มาบกะเบาชุมทางถนนจิระนะครับ ซึ่งก็คือเส้นทาง รถไฟที่จะไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ว่าจะเป็นอุบลหนองคายหรือว่าโคราช บริเวณที่ผ่านมานั่นก็คือสถานีมวกเหล็กใหม่นะครับ โดยจะตั้งบริเวณ ทางขึ้นลงของฝั่งที่จะไปกรุงเทพ ซึ่งห่างจากสถานีเดิมราวๆหนึ่งกิโลเมตรทางตะวันออกนะครับ โดยสถานีมวกเหล็กเดิมนั้นจะตั้งอยู่ เกือบๆตัวอำเภอมวกเหล็กเลย ก็จะสะดวก กว่าที่ใหม่ แต่ก็เพื่ออนาคตที่ดีนะครับ ก็อาจจะต้อง สร้างอีกที่หนึ่ง แต่สังเกตว่าบริเวณทางรถไฟมวกเหล็ก นี้ก็จะค่อนข้างสูงมาก เป็นทางยกระดับที่สูงที่สุดในประเทศไทย ณ ที่ก่อสร้างในปัจจุบันนะครับ อันเนื่องมาจากว่าจะต้อง สร้างทางรถไฟข้ามหุบเขามวกเหล็ก บริเวณพื้นข้างล่างนั้นก็จะเป็นเหมือนแอ่ง อันเนื่องมาจากทำให้การเผาผลาญทรัพยากรเผาผลาญเชื้อเพลิงนั้นมีมากเพื่อที่จะทำให้เครื่องยนต์นั้นขับเคลื่อน และก็ไต่เนินได้ นะครับ บริเวณนี้ยังไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าจุดที่สูงที่สุดก็จะอยู่บริเวณสถานี รถไฟมวกเหล็กเดิมในปัจจุบัน นี่นะครับ สังเกตว่าก็จะสูงพอสมควร บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานีมวกเหล็กเดิม จะมีรถไฟขนส่งรางอยู่ รถไฟขนส่งรางนี้ก็มีหน้าที่ในการขนส่งรางไปทั่วโครงการรถไฟทางคู่นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น อำเภอมวกเหล็ก และรถไฟกำลังเร่งเครื่องเพื่อที่จะขึ้นเนิน นะครับ เนินค่อนข้าง ลาดชันพอสมควร ทำให้ต้องมีการก่อสร้างทางรถไฟ ยกระดับแบบนี้แหละครับ เพื่อข้ามภูเขา โดยถ้าเป็นทางรถไฟเดิมจะต้องอ้อมลัดเลาะ ภูเขาไปเพื่อที่ เพื่อที่จะได้ไม่กินแรงรถไฟเกินไปนะครับ สังเกตนะครับว่าบริเวณทางรถไฟดังกล่าวก็จะ ข้าม ข้ามภูเขาลูกนี้ไป อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งของภูเขาที่มวกเหล็กนะครับ สังเกตว่าก็จะข้ามภูเขามาอีกฝั่งหนึ่ง บริเวณนี้ก็จะเป็นทางลงฝั่งที่จะไปอุบลหนองคายและก็โคราชครับ ซึ่งถ้าหากทางนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของสายตะวันออกเฉียงเหนือ สามารถเห็นวิวตัวอำเภอมวกเหล็กและก็ และก็ที่ราบข้างๆได้ สามร้อยหกสิบ องศาไกลหลายกิโลเมตรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นายดกลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ